เอาละครับกลับมาในช่วงที่สองของ IdeaNews แปด กันต่อนะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามก่อนหน้านี้ครับข่าวคราวของคนร้ายนะครับที่ใช้มีดนะครับแทง
ค่ะ
สาวชาวออสเตรเลียนะครับเสียชีวิตเลยนะครับเป็นการชิงทรัพย์ด้วยแหมเป็นเขาเรียกว่าเป็นประเด็นข่าวที่สร้างภาพลักษณ์ทางการท่องเที่ยวของเราในทางที่แย่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของสิงคโปร์เขาก็ได้มีการออกข่าวพูดถึงข่าวนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะเป็นข่าวด้านลบเกี่ยวกับประเทศไทยของเรารวมถึงจังหวัดภูเก็ตด้วยค่ะ
เป็นเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับผมล่าสุดความคืบหน้านะครับศาลจังหวัดภูเก็ตครับก็ได้อนุมัติหมายจับคนร้ายแล้วนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้ภาพสเก็ตนะครับแล้วก็เบาะแสสำคัญตอนนี้เขาบอกว่าทราบชื่อทราบที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็กำลังส่งทีมไล่ล่าไปติดตามจับกุมกันอย่างเร่งด่วนทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พลตำรวจตรีชนสิทธิ์วัฒนวรางกูลนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็แถลงข่าวความคืบหน้านะครับกรณีคนร้ายสองคนใช้อาวุธมีดชิงทรัพย์แล้วก็แทงนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียเสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะครับซึ่งเหตุก็เกิดเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาบริเวณถนนกะตะน้อยนะครับสำหรับความคืบหน้าขณะนี้ตำรวจก็ได้ภาพสเก็ตคนร้ายนะครับที่เห็นในภาพก็เป็นภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี
ใช่ค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นะครับแล้วก็ ใช่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นภาพสเก็ตของคนร้ายซึ่งชัดเจนทีเดียวนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้สอบถามพยานในที่เกิดเหตุก็ได้ตำหนิรูปพรรณคร่าวๆของคนร้ายนะครับโดยคนร้ายเนี่ยเป็นชายไทยอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับแต่ไม่เกิน สามสิบ ปีครับความสูงก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ
ค่ะ โดยทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ได้ระบุด้วยนะคะว่าหมายจับนะคะ ระบุว่าผู้เป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อ ไม่ทราบนามสกุลนะคะ แล้วก็ไม่ทราบถิ่นที่อยู่
ครับ
แต่ว่าจะเป็นบุคคลตามภาพสเก็ตที่เห็นในข่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ โดยได้มีข้อกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันพยายามชิงทรัพย์ของผู้อื่นในเวลากลางคืน โดยมีอาวุธและใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกในการกระทำความผิดนั่นเองค่ะ
ครับผม
โดยนอกจากนี้นะคะก็ได้มอบหมายให้ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตนะคะ ประสานไปยังเคเบิลท้องถิ่นนะคะ ขอความร่วมมือในการเผยแพร่ตำหนิรูปพรรณคนร้าย โดยให้มีการนำออกอากาศทุกๆชั่วโมงเลยนะคะตามสื่อต่างๆนะคะ
ครับ
เพื่อให้ประชาชนสามารถทราบเบาะแสแล้วก็แจ้งเบาะแสในการจับกุมคนร้าย เพื่อเป็นการแก้ภาพลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตรวมถึงประเทศให้กลับคืนมาโดยเร็วที่สุดค่ะ
ซึ่งพลตำรวจตรีชนสิทธิ์นะครับก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าหลังจากที่มีการแจ้งรางวัลนำจับไปนะครับเป็นเงิน สามแสน บาทนะสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสนะครับตอนนี้ก็ได้เบาะแสมาเยอะทีเดียวนะครับค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าเป็นการแจ้งจากบุคคลที่อยู่ใกล้สถานที่เกิดเหตุนะครับก็มีการพบเห็นชายลักษณะดังกล่าวเข้ามาใช้บริการในร้านอาหารนั่นเองครับ
ค่ะ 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 โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ กล่าวถึงคดีดังกล่าวด้วยนะคะ ว่าได้รับรายงานจากโทรศัพท์จากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตแล้ว
ครับ
ว่าความคืบหน้ามีไปมากแล้วนะคะ ซึ่งเร็วๆนี้ก็ได้ข่าวว่าทราบที่อยู่ของตัวคนร้ายแล้วนะคะในเร็ววันก็สามารถจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย